ไอ้หมีอ่ะกับไอ้ก้าจะแยกแก๊งออกจากพวกเรา
ฮะ เฮ้ย ได้ไงวะมันลืมไปแล้วเหรอว่าฉันอะคือหัวหน้าแก๊ง เฮ้ยลวงอะไรวะลวงอะไร
เฮ้ยจู่ๆไว้แล้วก็ฟังป๊าป๊าที่พูด
เอาเหรอ
เอาเหรอ เอาไหมอ่ะ
อย่าห้าวไว้มากเลย ถ้าเบื่อลูกอมอ่ะสนใจอมลูกปืนได้นะเว้ย
เฮ้ยจะเอาไงวะ
มันใส่หัวอะไรกันนักหนาวะ ไอ้นี่ก็ใส่ทำไมวะ
โอ้ยหยุดเมื่อไหรจะต่อยกันวะอยากดูอยากดู อะไรอีกแล้ว
ประเภทของทรงเอเมื่อทะเลาะกัน
เฮ้ยช่วงนี้ไอ้ต้ามันบ้าอำนาจแล้วแยกจากแก๊งมันดีไหมวะ
เออน่าสนใจนะไอ้ตั้นอ่ะมันคิดว่าพวกเราไม่กลัวมันเอ๊ะมันคิดว่าพวกเรากลัวมัน
เออให้มันรู้ซะบ้างแล้วแก๊งพวกเราอ่ะ อยู่กันแค่สองคนก็พอ
อย่าไปกลัวเว้ยแก๊งพวกเราอ่ะสุดอยู่แล้ว
อืม
ไม่สำเร็จหรอก ตัน
อะไรวะ
เกิดเรื่องแล้วเรื่องใหญ่เลยนะเว้ย
เรื่องอะไรใหญ่นักหนาวะ
ไอ้หมีอ่ะกับไอ้ก้าจะแยกแก๊งออกจากพวกเรา
ฮะ เฮ้ย ได้ไงวะมันลืมไปแล้วเหรอว่าฉันอะคือหัวหน้าแก๊ง
จะรู้ไหมล่ะ
ไอ้หมีก้า อย่างเงี้ยมันต้องเคลียร์
มาลิเนี่ย
เฮ้ย จะรีบไปไหนวะ
จะเข้าห้องเว้ย
คุยกันก่อนดิวะ
เออ
เป็นอะไรวะมาขวางทำไม
ก็ได้ข่าวว่ามันอาจจะแยกแก๊งไม่ใช่เหรอ
แล้วใช่มันจะทำไมอ่ะ
ทำสงครามดีวะ
ล้างบางเหรอ
เออดิ
อะไรวะ
โอ้โห พวกทรงเอมันทะเลาะอะไรโวกเวกโวยวายชะมัดเลย ถ้ามันทะเลาะกันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย แต่ละคนดูดิเอ้ย สายจัดทรง
มาดิ
มันจะโซเลยนักหนาวะ
เอออย่าเข้ามาเองดีวะ
ไป
เข้ามาดิ
หาดิ
เข้ามาดิ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโห พวกนายหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ยอะไรวะ โอ้ยถ้างั้นก็ ทะเลาะกันต่อไปเลยมัวแต่จัดทรงอยู่ได้ เฮ้ย
จัดอะไรหนัก
มาดิ
ทำไมวะ
จัดตีไง
มาดิ
วะ
มาเข้ามาเองดิ
มาดิ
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 มาเองดิ
มาดิ
สายลวง
ต้องใช้ของวะ
เออวะ
เฮ้ยลวงอะไรวะลวงอะไร
เฮ้ยจู่ๆไว้แล้วก็ฟังป๊าป๊าที่พูด
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาไหมอ่ะ
เข้ามาดิวะ
เออ
กลัวอะไรกลัวของอะไรนี่เหรอ
ไม่แน่นี่หว่า
เออ
คิดว่ามีอะไรวะ
ไม่รู้อะ
คืออะไรวะ
เฮ้ย มันมีอะไรในกระเป๋าอ่ะไม่ได้มันจะฆ่าอะไรกันในนี้ไม่ได้ต้องไปห้ามอย่า แค่ชักอะไรออกมา
ไม่ปล่อยเด้
เฮ้ยปล่อยดิ
ปล่อยเด้
อยากเห็นหน้าเหรอวะ
โชว์เลยเว้ย
เฮ้ยมึงอยากมันนี่หว่า
เออ
แม่ง มึงเล่นงี้เหรอวะ
สายควงอุปกรณ์
มานี่เลยเว้ย
เฮ้ยนี่ดูวะ
แกวะ
จะไม่จบ
อ๋อคิดว่าเป็นปอง
เคลียร์เลยวะเอาเลยดิอย่าช้าไม่เสียเวลา
เมื่อกี้ชักอะไรออกมาวะ
ก็ชักอยู่นี่ไง
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ยาวว่ะยี่ต้องเอา
เฮ้ยแป๊บนึงดิวะ
สายเรียกพวก
ไอ้เนี่ยเราต้องเรียก backup ฮัลโหลพี่มาหาผมหน่อย
บอกเอาแค่ครึ่งเดียวพอเดี๋ยวมัน
เอาแค่ครึ่งเดียวนะครับผมว่าแค่นี้มันน่าจะกลัวแล้วอ๋อแล้วก็เอาแบบพวกอ่อนๆมาเพราะพวกเนี้ยยังไงมันก็ไม่ไหวอะ
โหลเพื่อน อยู่ไหนวะเมื่อกี้เรื่องหน่อยดิพอดีมีเรื่องวะ รอที่โรงเรียนนะเจอกัน
เห็นเปล่าพวกเราก็มีพวกอ่ะ
ใครถามวะ
มาหรอวะ
ใครถามวะ
เฮ้ย
ไอ้เตอร์อยู่ก่อนดิรอพวกมาก่อนไอ้พวกเนี้ยมันสยบแน่
เฮ้ย
ใครถามวะ
พวกนายพวกเราอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินว่าเดี๋ยวพวกอะไรกันอ่ะห้ามเอาคนเข้ามาในโรงเรียนเด็ดขาดเข้าใจไหม
ทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าเนี่ยมันคือโรงเรียนพ่อฉันเข้าใจไหม
โอ้ โรงเรียนพ่ออะไรวะ เราแจกกันเลยนะเว้ย
เออเศษสาม
โหลเพื่อนอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาไอ้หมดแก๊งเลย
มาไงวะเฮ้ย
สายบวก
อย่างนี้ไม่ไหวว่ะต้องบวกว่ะ
รีบเนี่ยวะอย่ารีบดิเฮ้ย อย่าบวกนี่อย่าก้มหน้าก้มหน้าทำไมอย่าก้มหน้าดิ
เออไม่ใช่แล้ว
อย่าเพิ่งไปทำเขาอย่าไปทำเขา
สายตึง
อยู่นิ่งๆเขาจะได้รู้ว่าตึงเขาจะได้กลัวเว้ย อย่าขำ อย่าเสีย ตึงตึง
แม่งวะ
เออก็ไม่รู้เว้ย
สายอาวุธ
เฮ้ยต้องใช้อุปกรณ์ว่ะ
ใช่เลยวะ
นี่
มันทำอะไรได้วะ
ก็อัดปิงปองไงจะทำให้ดู
โคตรเจ็บเลย ไม่ได้แล้วใช่เลยเอาได้เลย
มันเออวะเนี่ยมันโดนตัวไหนมาเนี่ย
ไม่รู้อ่ะแค่ปิงปองโง่ๆเองมันเจ๋งของพวกเราปะยืมมาจากแก๊งเลยเมื่อกี้
เออ
อย่าห้าวไว้มากเลย ถ้าเบื่อลูกอมอ่ะสนใจอมลูกปืนได้นะเลย
ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ไอ้เตอร์ เอ้าวิ่งไม่รอเลยวะ
สายส่ายหัว
ว่าไงจริงๆก็เอามาดิ
เออมาดิ
จะเอาไงวะ
มันใส่หัวอะไรกันนักหนาวะ ไอ้นี่ก็ใส่ทำไมล่ะ เขาใส่ไปดิเขาใส่ไหมล่ะ
โอ๊ยเป็นอะไรถ้าจีนจับร้อนใส่หัวอยู่ได้อะ
ไม่ต้องยุ่งเลยป่ะ
ก็อยู่ใส่หัวดิ
ไม่ต้องอยู่
ใส่โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ย
โอ๊ยฉันต้องการ
สายปรึกษา
ดูเชิงก่อน ถ้ามันเรียกพวกอะ
เฮ้ย
ดูเชิงก่อนดิรีบไปไหนวะมันน่าจะออกมาก่อนใช่ป่ะไอ้ก้า ไอ้ก้าออกมา
ยังเข้ามา
โอ้ยหยุดเมื่อไหร่จะต่อยกันวะอยากดูอยากดู อะไรอีกแล้ว
สายผู้ปกครอง
มึงรู้เปล่ากูลูกใคร
เออรู้ปะลูกใครวะ
ไม่รู้อ่ะแล้วมึงอ่ะรู้ไหมกูลูกใคร
ไม่รู้ไม่อยากรู้จัก
ลูกกูแหละ
ไม่อยากรู้เหมือนกัน
ลูกใครลูกจีออนพ่อกูไงบอกชื่อพ่อมันด้วย แล้วพ่อชื่ออะไรวะ
แล้วพ่อมึงอะ
พ่อมึงอะ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
พ่อชื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะพ่อมึงอ่ะ
กูไม่รู้เหมือนกันนะกูลืมพี่พ่อกูแล้วอ่ะ
อ๋อมึงรู้ไหมอ่ะพ่อกูลูกใครอ่ะ
จะไปรู้ได้ไงมึงยังไม่รู้ชื่อพ่อตัวเองเลย
อะไรพ่อกูรุ่นใหญ่เลย
ใครวะ
รุ่นใหญ่แค่ดู1 เมตร
พ่อกูรุ่นใหญ่นะเว้ย
เอ้ยใจเย็น
รุ่นใหญ่ใหญ่แค่ไหนวะใหญ่สู้ได้เปล่า
ทับตระกูลได้อะ
ไม่
เฮ้ย
ปากกูลูกใคร
แล้วเธอรู้ป่ะว่าเราลูกใคร
ใครวะ
ลูกผอแบ๊และนี่อ่ะโรงเรียนพ่อเราถ้าใครทะเลาะกันนะฉันจะไล่ออกให้หมดเลย ไป ออกไปเลย
รู้ไหมว่าเราใครอ่ะ
ใครวะ
แล้วพ่อนายใครอ่ะ
เฮ้ยพอเร็ว
เบื้องหลัง
โชว์มันดิ
โอ้นี่นะ
เดี๋ยวยังไม่ชักเลย พี่ตี้ อย่าหัวเราะดัง
เอาเร็ว ไม่ได้แล้วใช่เลยเอาได้เลย
ไม่ได้เลยไม่ใช่เลยเอาได้เลย
ใช่เลยเอาได้
หนึ่งสองเริ่ม หนึ่งสองเริ่ม
ลูกใครลูกจีออน
พ่อกูลูกก็แหลมอ่ะ
ลูกจีออน
กูลูกแหลมกูลูกแหลม
ก็มึงเรียนพ่อฉันมีปัญหาปะล่ะเริ่ม อย่ายิ้มอย่ายิ หนึ่งสองเดี๋ยว อย่าอมไว้ด้วยเลือกมา อย่าชนอย่าชน
โทษดี
เกือบโดนแล้วนี่เร็ว
อ๋อ
ผมเกือบโดน
หนึ่งสองเริ่ม พอหนึ่งพอที่นี่
มันนี่พ่อบัว
หนึ่งสองเริ่ม
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะ
ไอ้บัว
ไม่ต้องพูดได้ไหมอ่ะว่าไม่พูดได้อะไร
ก็นี่มันคือโรงเรียน